ไปตลาดนัดมาแล้วค่ะ ได้ผลไม้ต่างๆ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ แกสเซิล เปริม บักโม บักม่วง แล้วก็ปลาทอด แล้วก็ปลาแซลมอน 2 กิโล ผักชีลาว บักแตง หนักถือเซ จนว่าเป็นลม ไปเมื่อเช้านี่บ่ได้กินหยัง ฟ้าวไป ว่าสิฟ้าวไป แต่ผลสุดท้ายตัวเองเป็นลม ไปนั่งเป็นลมอยู่ร้านอาหารจีน เป็นลม นั่งอยู่ถนนเลยล่ะ เกือบมันตาย นั่งสลบสลายอยู่ 10 นาที ก็เลยให้มันเซาวิงเวียนหน้ามืดซะก่อน นั่งเหยียดขา เปิดกางเกงขึ้นสูงๆ คนว่าข้อยเป็น ไปนั่งอยู่หน้าร้านจีน ผู้ใดขี่จักรยานผ่านมาก็ 你好 你好 บ่เบิ่งเฮาเด้ว่าเฮาสิตายสิหยัง เอิ้นแต่ 你好 อย่างเดียว 你好 แม่มันหยัง กูสิตายแล้วดอก ก็บ่เบิ่งกูเนาะ ซุมห่าสูดอก เหลียวเบิ่งอยู่ เหลียวเบิ่งแล้วก็เว้าแต่ภาษา เพิ่นก็สิว่าเฮาบ่เป็นหยังละติ ผลการที่เราไม่กินอะไรก่อนเดินออกจากบ้าน ก็ว่าสิไปแป๊บเดียวเนาะ ไปแล้วมันละบ่แม่น มันละไปโดน พุ้นน่ะ ไปตั้งแต่ 10 โมงเช้ากลับมา หนึ่ง สอง สาม 3 ชั่วโมง บ่ได้กินหยัง ฮองท้อง น้ำหยดเดียวก็บ่ได้กิน ลืม ผลสุดท้ายแล้ว เทิงซื้อของถือหนัก แดดฮ้อน แดด 30 องศามื้อนี้ ไคอยู่มาฮอดบ้าน ว่าสิจับโทรศัพท์โทรหาอ้ายฝรั่งก็จับบ่ได้ หน้ามืดตามัว ตั้งสติรอให้มันแบบ อาการดีๆ ไปเข้าฮ่มเย็นๆ หาแนวมาพัดมาวีวีวีแล้ว ประมาณ 10 นาทีก็กลับคืนมา กลับคืนมาบ่ได้ว่าสิขี่จักรยาน แต่ว่าบ่ขี่หัวมันละ ขี่ไปได้น้อยเดียวรู้สึกว่าหอบเมื่อยอีก ก็เลยเซา ก็เลยย่างเอา ย่างมาฮอดบ้านก็มากดออด ของหนัก กดออด ก็มาเป็นลมต่ออยู่เฮือน มาฮอดก็มากินน้ำ น้ำเย็นๆ จักแก้วซะละ แล้วก็ไปนั่งเป็นลมอยู่ในห้องน้ำ กินก่อนค่ะ เดี๋ยวมันสิเป็นลมอีก ผลของการไม่รับประทานอาหารตอนเช้านะคะ อย่าหาทำ อย่างน้อยก็กินกาแฟ กินขนมปัง กินอิหยังก็ได้ฮองท้องก่อนสิออกจากบ้าน เฮ็ดแบบนี้บ่ถืกเลยข้อยมื้อนี้ ก็คิดว่าเจ้าของสิฟ้าวไปฟ้าวมาล่ะ มันละบ่แม่น <laughs> 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง น้ำหยดเดียวก็บ่ตกท้อง เลยสิตายก่อน กินค่ะ กิน กินปลาทอด อันซื้อแบบเขาทอดมาแพงแพง ปลาทอดที่เขาทอดเนี่ย ซ้ำนี่นะ 5 ยูโร 50 เขาซื้อแบบสดๆ 2 กิโล 10 ยูโร อันนี้บักกล่องน้อยๆ ได้พอขีดบ่ 5 เหรียญ 50 กินค่ะ กิน ได้มีแรง สู้ต่อไป ชีวิตไม่สิ้น เราก็ดิ้นกันไป อันนี้ถูกถูกนะ 2 กิโล 3 เหรียญ ข้อยไปซื้อวางแหล่งท่องเที่ยวมาแพง อันนี้กิโลละ 6 ยูโร อร่อย